ลำดับต่อไป เป็นพิธีมอบต้นสมบัติจักรพรรดิ เพื่องานเผยแผ่พระพุทธพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก กราบอาราธนาคณะสงฆ์ผู้แทนภาคพื้นจากทวีปต่างๆได้แก่ ภาคพื้นอเมริกาและแคนาดา ภาคพื้นยุโรปและตะวันออกกลาง ภาคพื้นเอเชียและแอฟริกา ภาคพื้นโอเชียเนียและศูนย์อบรมภายในประเทศ ขึ้นรับต้นสมบัติจักรพรรดิจากท่านประธานสงฆ์ขอกราบอาราธนาครับ พระวิเทศภาวนาจารย์พระครูวิบูลนิติธรรมพระครูสมุจรินทร์รัตนวันโนพระวิเทศธรรมพร พระครูธีรยานวิเทศพระมหาสุรัตน์อัครรัตโน
ชยันโต
ลำดับต่อไปกราบอาราธนาผู้แทนคณะสงฆ์จากทวีปต่างๆขึ้นรับต้นสมบัติจักรพรรดิดังต่อไปนี้ภาคพื้นอเมริกาและแคนาดาวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียวัดพระธรรมกายซีแอตเทิลวัดพระธรรมกายชิคาโกวัดพระธรรมกายดีซีวัดพระธรรมกายออเรกอนวัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ วัดพระธรรมกายมินเนโซตาวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์วัดพระธรรมกายบอสตันวัดพระธรรมกายจอร์เจียวัดพระธรรมกายเท็กซัสวัดพระธรรมกายเทนเนสซี วัดพระธรรมกายฟลอริดาวัดพระธรรมกายปาล์มบีชวัดพระธรรมกายแคนซัสวัดภาวนาเดนเวอร์วัดภาวนาซานติเอโกวัดพระธรรมกายแวนคูเวอร์วัดภาวนาโตรอนโตวัดภาวนาเม็กซิโกศูนย์สมาธิทางสายกลางริโอเดจาเนโร ภาคพื้นยุโรปและตะวันออกกลางวัดพระธรรมกายลอนดอนวัดพระธรรมกายแมนเชสเตอร์วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลวัดพระธรรมกายสกอตแลนด์วัดพุทธไอร์แลนด์วัดพระธรรมกายบาวาเรีย วัดพระธรรมกายชวาชวันวัดพระธรรมกายเบอร์ลินวัดพุทธไฮบรอนวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนวัดพระธรรมกายไรแลนด์วัดพุทธฮัมบวร์ก วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์วัดพระธรรมกายปารีสวัดพระธรรมกายบอกโดวัดพระธรรมกายอิตาลีวัดพุทธเวนิส วัดพระธรรมกายสวิตเซอร์แลนด์ วัดพุทธเวียนนา วัดพระธรรมกายออสเตรีย วัดพระธรรมกายเดนมาร์ก วัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก วัดพระธรรมกายนอร์เวย์ วัดพระธรรมกายเอเกอร์ซูน วัดพระธรรมกายบูโรส วัดพระธรรมกายนอร์ทสวีเดน วัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์ม ศูนย์ปฏิบัติธรรมโอมาน วัดพุทธบาเรน ภาคพื้นเอเชียและแอฟริกา วัดพระธรรมกายโตเกียว วัดพระธรรมกายโอซาก้า วัดพระธรรมกายนางาโน วัดพระธรรมกายโทชิงิ วัดพระธรรมกายอิบาราคิ วัดพระธรรมกายคานากาวะ วัดพระธรรมกายกุมมะ วัดพระธรรมกายยามานาชิ วัดพระธรรมกายไซตามะ วัดพระธรรมกายไอจิ ศูนย์ปฏิบัติธรรมญี่ปุ่น ศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมกายนานาชาติโทชิงิ วัดภาวนาโซ วัดภาวนาคยองจู วัดภาวนามองโกเลีย ศูนย์ปฏิบัติธรรมปักกิ่ง ศูนย์ปฏิบัติธรรมเซี่ยงไฮ้ ศูนย์ปฏิบัติธรรมคุนหมิง วัดพระธรรมกายฮ่องกง วัดภาวนาเกาลูน วัดพระธรรมกายไทเป วัดพระธรรมกายเถาหยวน วัดภาวนาไถจง วัดพระธรรมกายสิงคโปร์ วัดภาวนาปีนัง วัดพระธรรมกายกัวลาลัมเปอร์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมบรูไน วัดพุทธจาการ์ตา วัดพุทธสุมาตรา วัดพุทธจามาบี วัดพุทธยอกยาการ์ตา วัดพุทธบาหลี วัดพุทธบาตัม วัดพุทธชวากลาง ศูนย์สมาธิทางสายกลางอิโลอิโล ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมัตถาลิ ศูนย์ปฏิบัติธรรมลุมพินี วัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์ก ศูนย์สมาธิทางสายกลางมาปูโต ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครวัด ภาคพื้นโอเชียเนีย วัดพระธรรมกายซิดนีย์ วัดพระธรรมกายบริสเบน วัดพระธรรมกายเมลเบิร์น วัดพระธรรมกายเวสเทิร์นออสเตรเลีย วัดพระธรรมกายอันบุรี วัดพุทธแคปบรามาตา วัดพระธรรมกายดานีดิน วัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ วัดพระธรรมกายนครเวลลิงตัน วัดพระธรรมกายโซโลมอน
เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตาป
ลำดับต่อไป กราบอาราธนาผู้แทนคณะสงฆ์จากศูนย์ภายในประเทศดังต่อไปนี้ ธุดงคสถานล้านนาเชียงใหม่ วัดหนองกินเพน วัดเมืองคง ธุดงคสถานจันทบุระจันทบุรี วัดแม่สนาม วัดกิ่วลม วัดบ้านขุน สนแก้ววนารามเชียงใหม่ วัดวังกอง ธุดงคสถานพิษณุโลก วัดแม่ลาย ธุดงคสถานปราจีนบุรี ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ วัดห้วยตองสัก ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา ธุดงคสถานประจวบคีรีขันธ์ วัดถ้ำเขาวง วัดทุ่งเจริญธรรม วัดหนองไผ่ล้อม วัดราชสังคม ธุดงคสถานชุมพร ศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิช วัดทวีภูลรังสรรค์ วัดบางปรัง ธุดงคสถานอุบลราชธานี วัดป่าโนนสะอาด วัดแม่ลายเตียนอาง ศูนย์อบรมเยาวชนแพร่ ศูนย์อบรมเยาวชนสุรินทร์ ศูนย์อบรมเยาวชนดอยโมคคลานะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้สงขลา ศูนย์อบรมเยาวชนชัยนาท ศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์ ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐม ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบุรี ธุดงคสถานนครธรรม ธุดงคสถานพัฒนานิคมลพบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี ศูนย์ปฏิบัติธรรมอรัญญประเทศ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสมุทรปราการ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา ศูนย์ธุดงคสถานแก่นตะวันขอนแก่น ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดตราด ศูนย์อบรมเยาวชนกาญจนบุรี ศูนย์อบรมเยาวชนเถินเทิดธรรม
สุนาคาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตัง
ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมชุมพร ธุดงคสถานบ้านหมี่ลพบุรี ธุดงคสถานชัยบาดาลลพบุรี ธุดงคสถานเมืองลพบุรี ธุดงคสถานลุ่มน้ำฝางเชียงใหม่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทรา ศูนย์อบรมเยาวชนวังเจ้าตาก ศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ ธุดงคสถานนครสวรรค์ ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดน่าน ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนนทบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม ศูนย์ปฏิบัติธรรมแม่สวยเชียงราย ธุดงคสถานสุราษฎร์ธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมสกลนคร ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดชลบุรี ศูนย์ฝึกอบรมพุทธบุตรนานาชาติ ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ต ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันอยุธยา ธุดงคสถานอ่างทอง ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติปาย ธุดงคสถานหล่มสัก ธุดงคสถานชลบุรี
เลอภิ
ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว ศูนย์ปฏิบัติธรรมสระบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมยโสธร ศูนย์ปฏิบัติธรรมบ้านโพ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชกูฏจันทบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองตรัง
สุปาปาตังสุโหติตัง
ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนลำดวนสวรรค์ ธุดงคสถานลำพูน ศูนย์อบรมเยาวชนแม่แตง ศูนย์ปฏิบัติธรรมขุนยวม ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติเบตง ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสง ศูนย์อบรมเยาวชนพังงา ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองระนอง ศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง ศูนย์ปฏิบัติธรรมดอยหล่อเชียงใหม่ ธุดงคสถานห้วยเม็กกาฬสินธุ์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครนายก ศูนย์ปฏิบัติธรรมโพธาราม ธุดงคสถานอุดรธานี ธุดงคสถานร้อยเอ็ด ศูนย์ปฏิบัติธรรมศรีสะเกษ ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำยืน ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดสตูล ศูนย์อบรมเยาวชนคลองหลวง ศูนย์ปฏิบัติธรรมระยอง ธุดงคสถานแก้วโนนแดง ธุดงคสถานอำนาจเจริญ ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าม่วง ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าอุเทน นครพนม ศูนย์ปฏิบัติธรรมชุมแพขอนแก่น ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วโกลกนราธิวาส
สัพพพุ ทธานังอา
ธุดงคสถานทรงธรรมกำแพงเพชร
คา ปะโต
ศูนย์อบรมเยาวชนปัตตานีศูนย์ปฏิบัติธรรมหนองบัวลำพู
ปะโม ทติสุนาคาตังสุมังคลังสุป
ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติสมุย ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย
ปาตังสุโหติตังสุขโน
ธุดงคสถานเขาย้อยเพชรบุรี
สุโมโหโต
ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองมหาสารคาม
จะสุยิตังพระมจา
ศูนย์อบรมเยาวชนตาพระยาสระแก้ว
ริสุป ทา กินังกาย
ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหม
กรรมังวาจากรรมังป
ศูนย์ปฏิบัติธรรมอัมพวาสมุทรสงคราม
ทากินังปทากินังมโน
ธุดงคสถานกงใจล่าสุโขทัย
กรรมังป ณิ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วมงคลสกลนครหนองหาน
เต ปทา กินาปทากินา
ศูนย์ปฏิบัติธรรมคำเขื่อนแก้วอุบลราชธานี
นิกตวานลพันตาเทปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเกสีเสปตวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลพันตาเทปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตาปาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโน กัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลปันตาเทปทาคิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตาปาลังเก สีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาป โตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตาเทปทาขิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตาปาลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิติเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตาเท ปทาขิเน
สาธุ และในลำดับต่อไป จะเป็นการถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกับหลวงพ่อนะครับ ยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่านครับ พุทธบุตรทุกรูป ที่อยู่ณเบื้องหน้าของทุกท่าน ในขณะนี้ ล้วนเป็นบุรุษชาติอาชาใน ผู้เป็นทหารกล้าแห่งกองทัพธรรม เมื่อได้รับมอบหมาย ให้รับภารกิจ อันสูงส่ง นำพระสัทธรรมคำสอน ไปเผยแผ่ยังภูมิภาคต่างๆทั้งภายในและต่างประเทศ ทั่วทุกมุมโลก ทุกรูป ก็มีหัวใจเด็ดเดี่ยว ดังเหล็กเพชร น้อมรับภารกิจนั้น ด้วยใจมุ่งมั่น แม้ต้องพบกับอุปสรรค นานับประการ ทั้งความแตกต่างทางด้านภาษา เชื้อชาติ วัฒนธรรม และความไม่เข้าใจจากผู้คนในแต่ละท้องถิ่น แต่ทุกรูปก็ไม่ระย่อ มิหวาดหวั่นต่ออุปสรรคใดๆยังบำเพ็ญประโยชน์ตน คือการบำเพ็ญสมณธรรม อย่างเคร่งครัด และบำเพ็ญประโยชน์ท่าน คือการเผยแผ่พระสัทธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สร้างสัมมาทิฏฐิ ให้บังเกิดแก่มหาชน ทุกชนชั้น ทุกเชื้อชาติ อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันเสมอมา เพื่อมุ่งหวัง ที่จะฟื้นศีลธรรม ให้คืนสู่โลกของเรา ในเร็ววัน
เธอคือความหวังอันยิ่งใหญ่ บุกเบิกสร้างไปไม่หวั่นไหว อยู่บนหนทางแห่งธรรมอำไพ ก้าวไปที่แห่งใด สว่างไสวัยไปทุกทิศทาง เพื่อนำแสงธรรมไปถึงใจชน จะไกลแสนไกลดินแดนไหน จะนำแสงตะวันไปให้ถึงจุดหมายเมฆหมอกสลาย ส่องประกายด้วยแสงตะวัน ตราบตะวัน ดวงธรรมนำส่องแสงหัวใจยิ่งแกร่งเดินหน้าทุ่มสุดใจ ตราบที่เธอยังคงมีฉัน จะคอยห่วงใย จับมือร้อยใจเดินไปด้วยกัน นี่คือสัญญามันคงไว้ อยู่เคียงข้างกันสร้างสรรค์กำลังใจ ให้เธอได้มั่นใจ
ให้เธอได้มั่นใจ
มีดวงตะวันและฉันเคียงเธอ โอ้โห จะนำแสงตะวันไปให้ถึงจุดหมายเมฆหมอกสลาย ส่องประกายด้วยแสงตะวัน ตราบที่เธอยังคงมีฉัน จะคอยห่วงใย จับมือร้อยใจเดินไปด้วยกัน นี่คือสัญญามันคงไว้ อยู่เคียงข้างกันสร้างสรรค์กำลังใจ
พวกเราทุกคนขอนอบน้อมบูชาคุณ
ให้เธอได้มั่นใจ
และขอกราบอนุโมทนาบุญแด่พระคุณเจ้าทุกรูป
มีดวงตะวันและฉันเคียงเธอ
มาณโอกาสนี้ครับ
อืม
สาธุ สาธุ สา
มีดวงตะวันและฉันเคียงเธอ
ธุ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ดังๆและยาวๆได้เลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ดังๆไปเรื่อยๆได้เลยนะครับท่านจะได้มีกำลังใจที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลกนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับ